เครื่องกรองของ intex นะครับบ้านไหนมีปัญหาหัววาล์ว 6 Way ตัวนี้นะครับหมุนปรับคันโยกแล้วมันหนืดมันไม่ค่อยไปนะครับผมมันติดนะครับอาจจะไปแต่ว่าแบบมันหนืดมากๆนะครับผมมีวิธีแก้ดังนี้นะครับไปหาซื้อนะครับโซแนกหรือว่าน้ำยา WD40 นี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับระหว่างช่องข้างในนี้นะครับแล้วก็ลองขยับหมุนอีกทีนะครับผมมันก็จะลื่นนะครับนี่ครับถ้าฉีดโซแนกไปแล้วนะครับมันยังหนืดอยู่นะครับผมยังหมุนไม่ค่อยไปเนี่ยอาจจะมีทรายสิ่งสกปรกไปติดอยู่ข้างในก็ได้ให้ไขควงนะครับหมุนสกรูตรงนี้นะครับออกนะครับให้หมดนะครับผมแล้วก็ดึงฝานี้ขึ้นมานะครับก็จะเจอตัวอุปกรณ์ข้างในนะครับผมก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะครับผมอาจจะมีทรายหรือว่าอะไรไปติดข้างในทำให้แกนเนี่ยมันหมุนได้ไม่ดีนะครับเสร็จแล้วล้างเสร็จปุ๊บก็ขันสกรูกลับไปที่เดิมนะครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับหรือว่านะครับผมถ้าหัววาล์ว 6 Way หักนะครับผมเนื่องจากหมุนแล้วมันหนืดมันติดนะครับผมตัวเนี้ยมันก็สามารถหักได้นะครับซึ่งตัวนี้ครับเราต้องเปลี่ยนทั้งหัววาล์ว 6 Way ตัวนี้เลยไม่สามารถเปลี่ยนเฉพาะไอตัวจับคันโยกนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนเจ้าตัวหัวนี้กันครับว่าถอดยังไงนะครับใช้ไขควงหรือว่าใช้ตัวสกรูไดเวอร์นี้ก็ได้นะครับหมุน สกรูตรงนี้ออกนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยหมุนออกแค่นี้เลยอ้อลืมบอกไปนะครับต้องปิดวาล์วน้ำเข้าน้ำออกที่ตัวสระก่อนนะครับหรือว่าหมุนไปที่โหมด close นะแล้วก็หมุนเอาตัวเข็มขัดรัดนี้ออกนะครับแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับนี่ครับ หมุนตัวนี้นะครับท่อนะครับ2อันนะครับออกไปเลย แค่นี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่นะครับทั้งเซตนี้เลยนะครับผมซึ่งของเราก็มีอะไหล่นะครับไว้สำรองให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ใส่เหมือนเดิมครับเหมือนที่ถอดเมื่อกี้นะครับให้ตัวเกจวัดนะครับตรงกับตัวปล่อยน้ำทิ้งข้างล่างแค่นี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่นะครับเข้าไปตรงกลางแกนนะครับให้มันตรง เสร็จแล้วก็หมุนเข็มขัดก่อนนะรัดเข็มขัดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนท่อนะครับผมกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ข้อสังเกตอย่าลืมนะครับระวังอย่าให้ตัวเนี่ยยางตัวนี้นะครับหลุดออกไปนะครับ ต้องให้มันอยู่ แบบนี้นะครับผมถ้ายางหลุดออกไปเวลาเราหมุนเสร็จแล้วเวลาเปิดเครื่องน้ำมันจะหยดเลยนะครับมันต้องมียางโอริงรองด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆแค่นี้เองอย่าลืมนะครับผมก่อนใช้งานให้ปรับจากโหมด close นะครับไปที่โหมด filter กรองปกติเหมือนเดิมด้วยนะครับนี่ก็คือวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับผมสำหรับหัวคันโยกมันฝืดนะครับผมก็ใช้น้ำยาตัว W40 หรือว่าโซเน็กฉีดเข้าไปตรงข้างในหรือว่าใช้จาระบีก็ได้นะครับถ้าหัวมันหักแล้วเนี่ยต้องการเปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนง่ายๆตามวิธีเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็มีอะไหล่นะครับผมของตัวเจ้าตัวนี้ขายด้วยนะครับของเราเป็นตัวแทนของ intex นะครับผมก็มีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับไว้บริการหลังการขายให้ลูกค้านะครับขอบคุณที่ติดตามชมด้วยถ้าทำไม่ได้ตรงไหนเนี่ยสามารถแอดไลน์ family pool day เข้ามานะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับ